สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ที่ชอบดูดวงด้วยไพ่ยิปซีแล้วก็ไพ่ Oracle ค่ะ เข้าสู่ Channel YouTube payliyon ซินแสวัยรุ่นนะคะ หมอวิวสวัสดีค่ะ แล้ววันนี้ก็มากับ Pick a Card ในหัวข้อที่ว่าจักรวาลจะสนับสนุนพลังอะไรให้คุณได้รับเร็วๆนี้ค่ะ ก็เป็นข้อความจากจักรวาลส่งตรงถึงคุณนะคะ ผ่านการเลือกกองไพ่ค่ะ กองไพ่มีให้เลือกอยู่ด้วยกันทั้งหมด 3 กองไพ่นะคะ เริ่มกันที่กองซ้ายมือสุดนะคะ ตัวแทนคือ Sunstone Tower ค่ะ กองที่ 2 กองตรงกลางนะคะ ตัวแทนคือ Citrine ค่ะ กองที่ 3 ขวามือสุดค่ะ ตัวแทนคือ Clear Quartz หรือว่า Aura Quartz Tower นั่นเองนะคะ อยากให้เพื่อนๆได้ใช้จิตสัมผัสหรือว่าใช้ความรู้สึกอะค่ะในการเลือกกองไพ่นะคะหมอบิวก็ทิ้งเวลาว่างๆให้เพื่อนๆได้ตัดสินใจเลือกกันอีกทีหนึ่งนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่ชอบดูดวงในไพ่ยิปซีแล้วก็ไพ่ Oracle นะคะ ท่านเลือก Sunstone ซึ่งเป็น Sunstone Tower นะคะ ตัวแทนของกองที่ 1 นั่นเองนะคะ วันนี้นะคะเราก็มากันกับ Pick a Card ในหัวข้อที่ว่าจักรวาลจะสนับสนุนพลังอะไรให้คุณได้รับเร็วๆนี้นะคะ เป็นข้อความจากจักรวาลนะคะ โอเคเนาะ การดูคลิปนี้ก็ดูเพื่อเป็นบันเทิงและเป็น guideline นะคะนำเอาพลังบวกหรือว่าสารสำคัญบางอย่างนะคะ ไปปรับใช้แล้วกันนะคะ เพราะว่าดวงชะตาของเรานั้นนะคะ สามารถกำหนดได้เองถึง 70% แล้วก็ฟ้าลิขิตนะคะ ขีดเขียนให้เราอีก 30% ค่ะ เอาละแนะนำกันก่อนนะคะ ก็คือเริ่มจากไพ่แถวด้านบน มีไพ่ The Sun ค่ะ Conscious Mind Masculine แล้วก็ Life Force นะคะ โอเค ต่อมาค่ะ มีไพ่ The Hangman แล้วก็ The Devil ค่ะ ไพ่ด้านล่างมี Chaos and Conflict Deep Knowing แล้วก็ New Life นะคะ ถามว่าในเร็วๆนี้คุณจะได้รับพลังสนับสนุนอะไรจากจักรวาล หมอบิวคิดว่าก็เป็นพลังแห่งการความกล้าหาญแล้วก็การกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงค่ะไพ่ The Sun เนี่ยหมอบิวถือว่าเป็น Cosmic Energy นะคะ เป็น Energy สำคัญสำคัญจากจักรวาลเลย หมอบิวจะชอบเรียกว่า Cosmic Energy นะคะนะไพ่ใบนี้บอกโดยตรงเลยว่าจักรวาลจะส่งพลังงานแห่งความกล้าหาญ ลักษณะแบบ Masculine Energy อะพลังงานเพศชายศักดิ์สิทธิ์นะคะ เพราะนั้นถ้าคุณรู้สึกว่าคุณมีความรู้สึกกล้าหาญมากขึ้น หรือว่ากล้าจะออกไปใช้ชีวิตเจอแสงแดดผจญภัย adventure มากขึ้น อยากออกไปเจอธรรมชาติ รู้ได้เลยค่ะ อันนี้ Energy Cosmic Energy ส่งตรงถึงคุณ คุณได้รับแล้วนะคะ แสดงว่าไม่ว่าตอนนี้คุณจะเป็นอย่างไร นะคะ ไม่ว่าตอนนี้คุณจะมีระดับความกล้าหาญแค่ไหนหรือกลัวๆกล้าๆอะไรนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าอยู่ๆไปหลังจากที่ฟังคลิปนี้แล้วรู้สึกเฮ้ยแบบเราอยากโดนแสงแดดเยอะๆนะเพราะว่า The Sun นะอยากโดนพลังงานแสงอาทิตย์แสงแดดพลังงานอย่างเยอะๆแล้วมีความรู้สึกกล้าน่ะอยากทำโน่นอยากทำนี่มีแรงบันดาลใจจะ fighting โน่นนี่นะคะจะ fighting กับคนแล้วมีความรู้สึกว่าอยากจะพยายามอะไรในชีวิตให้มากขึ้นกว่าเดิมอันนี้ Cosmic Energy ส่งตรงถึงคุณและคุณก็ได้รับไงคะนะอ่ะต่อไปค่ะมีไพ่ Hangman กับ The Devil ไพ่ใบนี้บอกให้หมอวิวทราบได้ว่าโดยมากแล้วหลายๆคนที่เลือก Sunstone นะก็เคยผ่านช่วงเวลาที่ แบบ มีความกังวลใจอะไรเยอะๆนะโดย Hangman บอกเอาคิดเยอะคิดมากแล้วก็รู้แล้วว่าการคิดมากเนี่ย เป็นเหมือนกรรมเก่าอะนะ The Devil ก็ลักษณะกรรมเก่าได้ใช่ไหมหรือว่าสิ่งที่ทำให้เราแบบว่าติดอยู่ในกรรมไม่สบายใจอะไรแบบนี้นะบางทีคุณอาจจะมีความรู้สึกว่า shadow life shadow self นะคะแบบเงามืดของตัวเองอะไรแบบนี้นะเงามืดของตัวเองหรือว่าความไม่สบายใจอะไรอย่างเนี่ยคุณได้เจอแล้วแล้วคุณมีความรู้สึกว่าไม่ดีต่อใจคุณเลยนะมันไม่ได้ทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นเลยอันเนี้ย ไอความรู้สึกแบบนี้คุณบ่นบ่อยๆเข้าบ่อยๆเข้านะคะคุณต่อพลังงานต่อท่อตรงถึงจักรวาลจักรวาลได้รับทราบว่าคุณไม่ชอบอะไรแบบนี้คุณชอบสีสันคุณชอบความสุขความสบายใจคุณชอบชีวิตที่ผจญภัยอะไรแบบนี้เขาก็เลยจะส่งมาให้คุณนะคะนะแสดงว่าอาการแบบที่แบบบ่นเยอะๆพึมพำกับตัวเองหรือนั่งคิดอยู่ในใจว่าเอ้ยไม่ชอบเลยอะไรที่มันแบบแย่ๆอะไรที่มันเป็นแบบอะไรที่ ไม่ดีความรักไม่ดีเอ้ยการงานไม่ดีกรรมเก่าเลยโน่นนี่นั่นน่ะนะคะจักรวาลก็จะแก้ปัญหาให้คุณแล้วก็จะส่ง Cosmic Energy มาสนับสนุนเพื่อเปลี่ยนผ่านสิ่งเหล่านี้นะคะเป็น Energy เนาะChaos and Conflict ก็เป็นอีกหนึ่งใบค่ะว่า ถ้าคุณอยู่ในช่วงของการสับสนนะคะว่าจะเลือกเดินแบบไหนดีนะคะสิ่งหนึ่งที่จักรวาลอยากจะบอกคุณว่ามันจะเคลียร์ได้นะ clear cut ได้แน่นอนก็คือการที่ต้องส่งพลังงานถึงความกล้าหาญกล้าตัดสินใจมาให้คุณเพราะงั้นเพราะถ้าไม่อย่างนั้นคุณก็จะติดในความสับสนงงงวยอย่างเงี้ยจะทำดีไม่ทำดีนะทำไปเลยอะไรอย่างเงี้ยจักรวาลบอกทำเลยกล้าเลยอันนี้โอ้โหเขาส่งมาให้คุณละค่ะนะ Deep Knowing คุณรู้ได้อย่างไรว่าเมื่อไหร่ที่เขาส่งก็รู้จากภายในของตัวเองเองว่าเฮ้ยมีการเปลี่ยน happen อะไรบางอย่างขึ้นในจิตวิญญาณเรานะแต่หมอบิวบอกให้คุณล่วงหน้าแล้วนี่ไงผ่านคลิป บอกคลิปผ่านคลิปชัดเจนบอกเอ้ย you สังเกตนะถ้าหลังจากวันที่ you ฟังคลิปนี้ไปแล้วมีความรู้สึกว่าโอ้โหไม่ไหวแล้วไม่เอาแล้วอะไรคิดมากเบื่อหน่ายแล้วมันนั่งจดจ่ออยู่กับความทุกข์ทำไมออกไปกล้าหาญออกไปลุยออกไป fight เนี่ยรู้ได้ทันทีหมอวิวบอกคุณล่วงหน้าแล้วนั่นคือ Cosmic Energy ส่งตรงถึงคุณและคุณได้รับค่ะถ้าคุณไม่ได้รับคุณจะไม่รู้สึกว่ามันมีบางอย่าง happen ขึ้นนะคะต่อไปค่ะหลังจากนั้น มันเกิดการ new life เกิดขึ้น new life คืออะไรก็มีการเปลี่ยนแปลงไปสู่โหมดชีวิตที่ดีกว่าใครก็ต้องการ นะคะเห็นไหมคะว่าuniverse has your back นะจักรวาลสนับสนุนเราทันทีที่เรารู้ว่าเขาสนับสนุนแล้วเรามีแบบเขาเรียกว่า มี miracle แบบเขาเรียก conduct miracle นะแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ ภาษาไทยเขาเรียก ท่อต่อเชื่อมตรงกับจักรวาลคือคุณเปิดสายเชื่อมตรงอยู่เสมอไม่เคยตัดสัญญาณเลยไม่เอาไม่ตัดสัญญาณแล้วก็ไม่มีความแบบคิดว่าอะไรอะจักรวาลจะมาสนับสนุนคนได้เหรออันไหนไม่พบ miracle นะคะอันนี้พูดเลยนะคะถ้าใครที่แบบว่าเจอเรื่องราวที่ ชีวิตดีขึ้นได้จากแรงสนับสนุนจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะจากดีวายต่างๆเนี่ยก็จะเข้าใจคำพูดพวกนี้ดีอย่างที่บอกว่าไม่ใช่ว่าหมายความว่าอย่างนี้แล้วหมายถึงโอ้ยชีวิตฉันเปลี่ยนแปลงได้จากจักรวาลอย่างนงอย่างเดียวมันไม่ใช่เมื่อตอนต้นคลิปหมอบิวก็บอกแล้วว่า70เนี่ยมันลิขิตเรานะ30ลิขิตฟ้าอันนี้30ลิขิตฟ้าเนี่ยก็คือนี่แหละที่เรากำลังพูดอยู่ว่าเอา30ก็เยอะนะเวลาเขาส่งมาให้เราเนี่ยโอ้ยเอาไปเปลี่ยน70ได้เลยนะเห็นไหมมันก็แยกกันไม่ออกอ่ะมันสัมพันธ์ต่อเนื่องกันนะคะก็เกิดการเปลี่ยนแปลงไปเป็น new life ของคุณนั่นเองนะคะนี่จะมีสิ่งซึ่งมันเกิดการเปลี่ยนแปลงในการใช้ชีวิตในรูปแบบใหม่ๆเกิดขึ้นในรูปแบบที่คุณแบบโอ้ยพึงพอใจ นะคะภาคภูมิใจในตัวเองแล้วได้เจออะไรดีๆนะคะเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าให้สรุปของกองไพ่กองที่1หรือคนที่เลือกจาก Sunstone Tower ว่าในเร็วๆนี้จักรวาลจะสนับสนุนพลังอะไรให้คุณนั่นคือ พลังแห่งความกล้าหาญพลังแห่งการกล้าใช้ชีวิตพลังแห่งการกล้าต่อสู้นะคะทำให้คุณเปลี่ยนผ่านสิ่งต่างๆไปได้สู่สิ่งที่ดีกว่าหรือเป็นสิ่งที่เปลี่ยนแปลงเพราะฉะนั้น energy ตรงนี้หมอบิวคิดว่าเขาอาจจะส่งไม่นานหลังจากนี้ค่ะนะปีหน้าอาจจะเป็นปีที่ดีของคุณขึ้นกว่าปีนี้ก็ได้หมอบิวมองจากเซนส์สัมผัสนะอันนี้นะมองว่าเอ้ยถ้าพลังแบบเนี้ยที่จักรวาลส่งให้อ่ะคนที่เลือกกองเนี้ยมันจะเกิดอะไรขึ้นก็แสดงว่าเป็นปีหน้าเป็นปีที่ดีกว่าปีนี้มันมีการเปลี่ยนแปลงในแง่มุมที่คุณสามารถใช้ชีวิตในแบบที่คุณต้องการได้โดยอาศัยพลัง Cosmic Energy แห่งความกล้าแห่งความแบบลุย Masculine Energy คือลุยเฮ้ยไม่ต้องมานั่งกลัวอะไรอยู่ลุยแข็งแรงขึ้นนะสุขภาพคุณอาจจะแข็งแรงขึ้นด้วยแล้วคุณอาจจะมีโหมดที่แบบปีหน้านะคุณอยากจะออกกำลังกายอยากจะออกกำลังกายอยากจะวิ่งจ็อกกิ้งกลางแดดหรืออะไรแบบนี้นะแบบออกกำลังกายแล้วก็มีความรู้สึกว่าคุณกล้าลุยกับปัญหามากขึ้นคุณไม่หนีปัญหาแล้วคุณไม่กลัวด้วยมันคือ energy แบบนี้นะคะเพราะนั้นหมอบิวคิดว่านะคะก็เป็นสิ่งที่ดีสำหรับเพื่อนชาวกองหนึ่งอย่างมากนะพลังบวกบวก positive energy cosmic energy โอ้ยย้ำหลายทีแบบนี้ใครก็ชอบใครก็อยากเอาเนาะนะคะรับไม่รับคะรับพลังกองหนึ่งพิมพ์รับพลังกองหนึ่งเท่านั้นเลยนะคะ การที่คุณพิมพ์ลงมาว่ารับพลังกองหนึ่งคือคุณได้แสดงจากจิตวิญญาณของคุณนะว่าคุณ ไม่ปฏิเสธเรื่องราวเหล่านี้นะคะ คุณไม่ปฏิเสธเรื่องราวเหล่านี้นั่นเองนะ โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ Hello สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ ที่ชอบดูดวงด้วยไพ่ยิปซีแล้วก็ไพ่ Oracle นะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube payliyon ซินแสวัยรุ่นหมอวิวสวัสดีจ้าสวัสดีจ๋านะคะเพื่อนๆนะ โอ้วันนี้เรามากับ Pick a Card ค่ะ ในหัวข้อที่ว่าจักรวาลจะสนับสนุนพลังอะไรให้คุณได้รับเร็วๆนี้นะ ก็เป็นข้อความจากจักรวาลที่คุณรับเองผ่านการเลือกกองไพ่นะคะ การฟังคลิปนี้ฟังเพื่อเป็นบันเทิงและฟังเพื่อเป็น guideline นะคะ ได้นำเอาข่าวสารนะคะ หรือพลังงานบวกบางอย่างนะคะ ไปปรับแล้วกันเนาะใครปรับได้มากก็โอเคกับชีวิตมากกว่าอย่างนี้นะคะอ่ะตัวแทนกองที่2นะคะก็เป็นซีทริน และเดี๋ยวหมอบิวขอแนะนำไพ่กันก่อนนะคะ เริ่มกันจากไพ่แถวด้านบนเป็น Growth Overcoming Limitation นะคะ มีไพ่ The Star แล้วก็มีไพ่ 8 ไม้เท้านะคะ Ace of Wands นะ ด้านล่างนะคะมี Imagine Between Worlds แล้วก็ Milk and Honey เอาล่ะมาดูกันตรงนี้ว่าเฮ้ยใน หลังจากที่เราเปิดเข้ามาชมคลิปวิดีโอนี้จักรวาลอาจจะสนับสนุนพลังอะไรให้เราเร็วๆนี้นะ ก็เป็น Cosmic Energy นะคะ หมอบิวคิดว่าเขาจะส่งพลังในเรื่องของการเปลี่ยนผ่าน หรือการเจริญเติบโตทางด้านร่างกายจิตใจและจิตวิญญาณนะคะ ครบสมบูรณ์แบบมาให้คุณในเร็ววันนี้แหละค่ะ เป็นพลังแห่งความ growth นะ Cosmic Energy แบบ growth growth คือโตโตนะคะ งอกงามโตโตเจริญงอกงามดีขึ้นโตขึ้นนะคะ โตขึ้นทางด้านจิตวิญญาณ แล้วก็โตขึ้นในเรื่องของการงานการเงินกับการใช้ชีวิตอะไรอย่างเงี้ยเนาะเออนะ overcoming limitation มันอาจจะแปลว่าการที่คุณนะได้ เอาชนะปัญหาบางอย่างที่เป็นข้อจำกัดอะไรบางอย่างของคุณนะคะ ก้าวผ่านข้อจำกัดอะไรบางอย่างของคุณนะคะหมอวิคิดว่าตอนนี้ถ้าดูจากไพ่ The Star ประกอบ แล้วก็ดูจากไพ่8ไม้เท้าประกอบเนี่ยดูลักษณะนัยยะจากจิตใต้สำนึกแล้วมีความรู้สึกจาก sense สัมผัสส่วนตัวว่า ชาวกองที่2เนี่ยมีความฝันนะคะเยอะแยะมากมาย มีความต้องการอะไรในจิตในใจหลายอย่างเลย ที่จะทำให้ตัวเองนะเจริญก้าวหน้าและร่ำรวยขึ้น แล้วก็รู้สึกว่าแก้ปัญหาที่แบบปัญหาเป็นข้อจำกัดบางอย่างของเรา เช่นความไม่กล้าหรือความที่กังวลโน่นนี่ว่าจะทำได้ไม่ทำได้ไปดีไม่ไปดี เลือกดีไม่เลือกดีอะไรแบบนี้เป็นข้อจำกัดทางจิตใจอ่ะที่แบบว่าเหมือนไม่ได้มีใครมาฉุดรั้งเรา แต่แบบเราอ่ะจริง ๆ แล้วเราไม่กล้าเอง แต่เราพยายามหาเหตุผลว่า ทำยังไงจะให้เราดีกว่านี้นะคะ และทีนี้เนี่ยไอ้เวลาที่เราบ่นก็ดี ไอ้เวลาที่เราพึมพำกับตัวเองก็ดีอะไรต่างๆเนี่ยนะคะ ถามว่าเฮ้ยมีใครได้ยินบ้างหมอบิวบอกเลยว่า เวลาที่คุณแบบบ่นพึมพำกับตัวเองนะคะ หรือว่าเปลยเปลยอะไรขึ้นมาเนี่ยนะคะ ใครจะได้ยินคุณบ้างละหนึ่งตัวคุณเองได้ยินก่อนใช่ไหมสองคนในครอบครัวของคุณได้ยินใช่ไหมแล้วก็สามว่าจักรวาลแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ฟังคุณอยู่นะคะ ถามว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ และจักรวาลฟังคุณจากอะไร ฟังคุณจากแบบ energy ค่ะ energy มัน rhythm ของชีวิตนะคะ ที่คุณแบบนึกคิดนึกฝันหรือแบบว่าช่วงนี้อารมณ์เป็นยังไง ความคิดเป็นยังไงเนี่ยมันมี energy ตรงนี้ส่งตรงถึงจักรวาล แล้วจักรวาลก็ส่งกลับมาเป็น cosmic energy นะคะแบบนี้ แล้วก็ส่งกลับไปกลับมาอยู่แบบนี้ เพราะนั้นมันมีการเชื่อมต่อกันระหว่างเรากับข้างบนนั้นอยู่แล้วนะคะ ทีนี้เมื่อเขาได้ยินคุณพร่ำคิดพร่ำบ่นว่าโอ้โหชีวิตมันอยากทำตามฝันได้อะนะคะ แบบชาวกองเนี้ยหมอบิวคิดว่าคุณอาจจะฝันเป็นยูทูบเบอร์ แบบยูทูบเบอร์ที่ได้เงินง่ายๆ มีหรือว่าฝันเป็นอินฟลูเอนเซอร์ที่แบบว่ามีชื่อเสียง มีคนรู้จักเราเยอะมาติดตามเราเยอะๆ อยากมีธุรกิจเป็นของตัวเองนะคะ อยากจะสุขสมหวังในชีวิตครอบครัวความรัก คือมันมีความฝันมีจินตนาการอะไรหลาย ๆ อย่างนะ Imagine น่ะ มันมีจินตนาการหลาย ๆ อย่าง ที่จะเปลี่ยนผ่าน between worlds นะคะ คือเปลี่ยนจากสิ่งที่มัน คาราคาซัง มืดมืดหรือว่าไม่สดใสไปสู่สิ่งที่ดีกว่าสิ่งที่สดใสอะไรประมาณนี้อันนี้แหละนะคะจักรวาลทราบว่าคุณต้องการปรารถนาที่จะได้ ความรู้สึกการเปลี่ยนแปลงตรงนี้นะคะมาเปลี่ยนชีวิตตัวคุณเพราะงั้นเขาก็เลยส่งมาค่ะส่งเป็นพลังแห่งความ growth ก็คือเอาสินะคะก็ปลดปล่อยข้อจำกัดอะไรบางอย่างนะคะคุณอาจจะแบบว่าไม่ได้ปลดทีเดียวแต่หมอบิวคิดว่า Cosmic Energy ที่ส่งให้คุณหลังจากชมคลิปวิดีโอนี้ถือเป็นพลังสำคัญที่จะทำให้คุณได้ คลายล็อกชีวิตส่วนตัวอะไรสักอย่าง แล้วก็สามารถทำตามฝันของตัวเอง แล้วก็หมอบิวคิดว่า Milk and Honey มันออกมาบอกว่าสมบูรณ์ด้วยนะ คือเห็นผลด้วยนะ outcome เนี่ยมันค่อนข้างดีนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะนี่เป็น energy ที่ดีเลยนะคะ แสดงว่าปีนี้คุณน่ะน่าจะมีอุปสรรคอะไรในชีวิตหลายอย่างแล้วแหละที่คุณเจอนะ ปีนี้คุณมีอุปสรรคในชีวิตอะไรหลายอย่างแล้วแหละที่คุณเจอ เมื่อคุณนะคะเข้ามาชมคลิปวิดีโอนี้ซึ่งถือว่าการเลือกเข้ามาชมสิ่งใด การคลิกเข้ามาฟังอะไร ไม่มีเรื่องบังเอิญเกิดขึ้นวันไหนคุณเจอใคร ตัวละครที่โผล่เข้ามาในชีวิตคุณไม่มีเรื่องบังเอิญทั้งนั้นนะคะ จะต้องมีเหตุปัจจัยอะไรนำพามานะคะ ให้คุณได้มาเจออันเนี้ยก็เหมือนเป็น ก็เหมือนเป็น guideline ใช่ไหมก็เหมือนเป็นพลังที่หมอบิวบอกให้คุณรู้ล่วงหน้านะว่าถ้าเกิดว่าหลังจากคุณฟังคลิปนี้แล้วคุณนึกสัมผัสเอะใจขึ้นมาว่าเฮ้ยทำไมอยู่ๆเราก็ กล้าที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองอ่ะข้อที่1นะเฮ้ยอยู่ๆเราทำไมกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองอันนี้ Cosmic Energy จักรวาลส่งให้นะอ่ะเฮ้ยอยู่ๆทำไมเรากล้าที่จะฝันแล้วก็ทำตามฝันโดยที่ไม่สนใจเสียงของใครแล้วก็มั่นใจด้วยว่าผลต้องออกมาดีกว่าการที่อยู่เฉยอยู่แบบเนี้ยอันนี้ก็ Cosmic Energy นะเขาส่งมานะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าคุณทำอะไรแล้วผลมันดีขึ้นน่ะนะคะเหมือนอันนึงไพ่โกรธอ่ะคือการปลูกต้นไม้ใช่ป่ะแต่ก่อนที่มันจะปลูกต้นไม้มันจะงอกขึ้นมาเนี่ยมันจะต้องเป็นเมล็ดพันธุ์ก่อนที่เราฝังไปในดินก่อนแล้วอยู่ๆมันก็โตคือมันก็งอกงามงอกเงยขึ้นมาเนี่ยก็เปรียบเลยเหมือนกับแบบว่าอะไรที่คุณทำไปแล้วแล้วอยู่ๆมันก็เห็นผลดีขึ้นมาเช่น ผลการเรียนดีขึ้นมาผลการทำงานหรือธุรกิจหรือยอดขายดีขึ้นมาหรืออะไรประมาณเนี้ยอันเนี้ยก็บอกให้คุณรู้ว่าอันเนี้ยมันก็เป็นแรงสนับสนุนจากจักรวาลนะคะอย่าลืมว่า70ลิขิตเรา30ลิขิตฟ้า70ลิขิตเราเนี่ย นะคะเราเอาพลังจากจักรวาลสนับสนุนมาให้30อะแล้วเราก็มาเปลี่ยนชีวิตเองอะไรอะไรต่อมีอะไรเขาส่งมาให้เราแต่ตัวหลักเนี่ยอยู่ที่เราเพราะฉะนั้นนะคะถ้าจะขอบคุณจักรวาลแล้วก็ต้องขอบคุณตัวเองก่อนด้วยนะคะนี่จักรวาลส่งมาให้30เองอะแล้วที่เหลือเราต้องไปต่อยอดอีกตั้ง70อะต่อยอด70จนคุณเจออันนี้เนี่ยคุณเก่งไหมล่ะนะคะคุณเก่งไหมล่ะต่อยอดจนคุณเจอว่ามันสมบูรณ์เป็นอย่างไรอุดมสมบูรณ์ประสบความสำเร็จ Milk and Honey นี่มันเปรียบเปรยลักษณะที่ว่าการกินอยู่อุดมสมบูรณ์นะถ้าการกินอยู่มีความสุขอุดมสมบูรณ์ว่าแสดงคนคนนั้นกำลังอยู่ในสภาวะที่อุดมสมบูรณ์แล้วสภาพแวดล้อมรอบตัวโอเคดีมีเงินมีทองอยากกินอะไรก็ได้กินมีความสุขอะไรประมาณนี้เนาะ ก็แสดงว่านะคะถ้าจะให้สรุปของเพื่อนๆชาวกองที่2หรือที่เลือกอัญมณีซีทรินเนี่ย นะคะหลังจากที่วันที่คุณเปิดเข้ามาชมคลิปนี้คุณจะได้รับสนับสนุนพลังอะไรจากจักรวาลหมอบิวก็บอกว่าเป็นพลังแห่งการเติบโตเห็นผล ว่า สิ่งที่เราคิดทุ่มเททำลงไปหรือกล้าที่จะทำอะไรสักอย่างขึ้นมาเนี่ยผลมันจะออกมาดีแล้วเราสามารถที่จะเปลี่ยนผ่านนะคะความคิดที่แบบว่าอยู่ในจินตนาการมืดๆเทาๆมาออกเป็น imagine ที่แบบเห็นผลว่าถ้ามันออกไปในโลกแห่งความเป็นจริงเนี่ยมันเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้คุณอาจจะกล้านะคะทำตาม อะไรหลายๆอย่างของคุณที่ชนิดที่แบบว่าเฮ้ยจากที่มันอยู่แค่ในโหมดความคิดยามค่ำคืนอย่างเงี้ย กลางวันตื่นมาแล้วก็เอาไอ้สิ่งที่คิดยามค่ำคืนก่อนนอนเนี่ยมาทำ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 ทำทำจนเห็นผลแต่หารู้ไหมว่าก่อนที่เราจะได้ทำทำทำอะไรอย่างเงี้ย Cosmic Energy เขาสนับสนุนเรามาอยู่นะคะ ผ่านการบอกล่วงหน้าแล้วนี่คือผ่านการบอกล่วงหน้าเพราะฉะนั้นเอาไปสังเกตค่ะว่าหลังจากที่คุณฟังคลิปนี้คุณมีความรู้สึกหรือสิ่งเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในจิตใจของคุณในลักษณะที่พร้อมที่จะโตขึ้น นะคะหรือยังนะคะหรือว่าสามารถเอาชนะข้อจำกัดของตัวเองได้อันนี้รู้เลยนะคะว่ามาจากจักรวาลเขาสนับสนุนคุณแล้วคุณก็ไปfollow ต่อนะไป follow ต่อเท่านั้นเองเพื่อให้ชีวิตคุณนะมันก็ happy ดีดาขึ้นรับหรือไม่รับพลังงานแบบนี้ถ้ารับบอกว่ารับพลังงานจากจักรวาลจากกองไหนกองไหนแสดงตัวตนออกมาสิแสดงตัวตนออกมาเราต้องกล้าที่จะแสดงตัวตนว่าเรานั้นเป็นคนกลุ่มไหนนะอะสำหรับคลิปนี้ก็จบกันเพียงเท่านี้นะคะไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่ชอบดูดวงด้วยไพ่ยิปซีแล้วก็ไพ่ Oracle นะคะวันนี้นะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Pick a Card ในหัวข้อที่ว่าจักรวาลจะสนับสนุนพลังอะไรให้คุณนะคะคุณจะได้รับเร็วๆนี้นะก็เป็นข้อความจากจักรวาลที่คุณเสี่ยงทายเลือกกองไพ่ขึ้นมาเองนะคะสำหรับตัวแทนของกองก็จะมีเป็น Aura Quartz นะคะเป็นตัวแทนของกองที่3นั่นเองนะคะโอเคเรามาแนะนำไพ่กันก่อนดีไหมนะคะเริ่มจากไพ่แถวด้านบนค่ะ Trust ค่ะ Faith in the Power of the Universe ค่ะ Page of Wands The High Priestess นะคะและไพ่ด้านล่างมี Message in a Bottle นะคะ Peace แล้วก็ Happy Happy ค่ะมาดูกันซิว่าหลังจากที่วันเราเปิดเข้ามาชมคลิปนี้ แล้วเราจะได้สนับสนุนอะไรจากจักรวาลเป็น Cosmic Energy เป็นรูปแบบของพลังงานสนับสนุนจากจักรวาลแต่ไม่ว่าอย่างไรนะคะสิ่งหนึ่งที่หมอวิวจะต้องบอกเพื่อนๆเอาไว้ให้ทราบล่วงหน้าก่อนว่า70ลิขิตเรา30ลิขิตฟ้า70ลิขิตเราคือถ้าเปรียบเป็น 100% น่ะเราอะลิขิตชีวิตตัวเองได้ 70% และอีก 30% ก็เป็นเรื่องของพรหมลิขิตเป็นเรื่องของ Cosmic Energy หรือพลังสนับสนุนจากจักรวาลนะคะอ่ะหลอมรวมกันให้เป็นหนึ่งเดียวเพื่อให้ชีวิตเราเปลี่ยนแปลงนะคะอ่ะคำว่า trust ค่ะ faith in the power คือพลังจักรวาลจะสนับสนุนพลังในรูปแบบของ miracle มาให้คุณ หรือได้รับสิ่งประหลาดใจอะไรเล็กๆน้อยๆนะคะไปจนถึงชิ้นใหญ่บิ๊กเบิ้มก็แล้วแต่บุญภาวาสนาส่งของคุณแต่ละคนอาจจะแตกต่างกันในตรงนี้นะคะนั่นหมายความว่าคนที่มาดูกองเนี้ยคุณจะได้รับ miracle เล็กๆน้อยๆจากจักรวาลเพื่อตอกย้ำให้คุณยังคงศรัทธาในพลังงานของจักรวาลอยู่นะคะ Page of Wands กับ The High Priestess ออกมาบอกหมอวิวว่าคุณอาจจะได้รับในรูปแบบของ Good News นะคะข่าวดีหรือการตื่นรู้ทางด้านจิตวิญญาณหรือเซนส์สัมผัสที่ยอดเยี่ยมขึ้น สำหรับชาวกองนี้นะหมอบิวคิดว่านะ คนส่วนมากที่ดูกองนี้อันนี้จากเซนส์ส่วนตัวคาดว่าน่าจะเป็นพวกพ่อหมอแม่หมอค่อนข้างเยอะ นะแล้วก็จักรวาลจะสนับสนุนพลังงานจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ดีพลังงานจากจักรวาลให้คุณได้รับ เพื่อที่จะให้คุณน่ะได้รู้ว่ายังมีอยู่จริง ยังมีจริง มีอยู่จริงเป็นการ confirm ว่าพลัง สิ่งเหล่านี้มีจริงมีจริงมีจริง คุณจะได้เอาข้อมูลที่เป็นข้อมูลที่คุณเจอด้วยตัวเอง real ๆเนี่ยได้ไปประกาศบอกต่อ สู่ลูกค้าลูกดวงของคุณสู่ลูกศิษย์ลูกหาของคุณสู่คนใกล้ตัวคุณอะไรแบบเนี้ยนะคะ ก็เป็นการตอกย้ำว่า คุณยังคงเชื่อในความในศรัทธาของพลังงานจักรวาลหรือพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเปล่านะคะถ้าคุณไม่ค่อยได้รับอะไรมาก่อนหน้านี้นะคะ คือปาฏิหาริย์เล็กๆน้อยๆ miracle เนี่ยก็จะมีเข้ามานะคะ มีเป็นพลังงานสนับสนุนอันเนี้ยเข้ามานะคะผ่านการรับจากจิตวิญญาณข้างใน ก็เป็นไปได้ ผ่านจากการรับด้วยเหตุการณ์นะคะ Good News ใหม่ๆ ข่าวดีนะคะ สิ่งที่รอคอย สิ่งที่เคยอธิษฐานไว้ปรากฏขึ้นมา ปรากฏขึ้นมานะคะ แล้วคุณจะร้องอ๋อเลย เออ นี่ไง Cosmic Energy เขาสนับสนุนมาให้เราไง มันมีอยู่จริงนะ อธิษฐานไปแล้วได้ผลอะไรแบบเนี้ย คุณก็เป่าประกาศต่อไปเลยนะคะ เป่าประกาศผ่านการไลฟ์สดนะคะ หรือว่าผ่านการทำคลิป ผ่านการพิมพ์สื่อสารบอกเพื่อนๆก็ได้ เพราะว่า จักรวาลมักจะต้องยืมมือ light worker ยืมมือคนที่ศรัทธาสิ่งศักดิ์สิทธิ์แบบนี้ค่ะ ในการที่จะบอกข่าวสารว่าพวกเราสนับสนุนคุณได้จริงๆนะคะ ประมาณนี้ เพราะนั้นสำหรับชาวกองนี้ก็จะได้รับสิ่งดีๆ ที่เคยอธิษฐานไปเพื่อให้ยังคงเชื่อมั่นกับจักรวาลอยู่นะคะ Message in the bottle อันเนี้ยคุณอาจจะได้รับทรายอะไรบางอย่างล่วงหน้านะคะ เช่นมีเหตุการณ์เดจาวูนะคะ มีเหตุการณ์ที่แบบว่า เอ้ย จิตสัมผัสของคุณนะคะ เมื่อคืนฝันแล้วเนี่ย แล้วเมื่อเช้าเจออีกหรืออะไรแบบนี้นะคะ คุณจะได้รับข้อความนะคะ บอกเตือนล่วงหน้าว่า เดี๋ยวจะมีอะไรเข้ามา เดี๋ยวจะมีสิ่งแปลกๆ น่าตื่นเต้นโน่นนี่นั่นนะคะ อีกอย่างหนึ่ง Peace กับ Happy หมอบิวคิดว่า คุณอาจจะได้รับพลังงานของ ที่จักรวาลสนับสนุนในรูปแบบของความสงบทางใจด้วยนะคะ เป็น Cosmic Energy ของกลุ่มแนวแบบMiracle แล้วก็ Peace Peace หน่อยนะคะ ก็คือความสงบที่ใจ ความนิ่งที่ใจนะ ความ calm down นะคะ อยู่ๆ ถ้าสังเกตว่า เฮ้ย ตัวเองสงบลงได้ง่าย นิ่งลงได้ หรือว่าชอบที่จะสวดมนต์แผ่เมตตาอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าชอบที่จะเข้าสมาธิ meditation ในรูปแบบต่างๆ เนี่ย Cosmic Energy เขากำลังสนับสนุนคุณอยู่นะคะ แล้วความสงบที่ยิ่งใหญ่ภายในใจเนี่ยมักจะเกิดขึ้นคู่กับ Miracle เล็กๆน้อยๆเสมอ ย้ำกันอีกทีนะคะ ถ้าเมื่อไหร่ที่ต้องการการสงบทางใจขั้นสุดหรือความนิ่งที่ใจมากๆ สิ่งที่จะได้ตามมาหลังจากที่ได้ฝึกทักษะการนิ่ง มักจะมี miracle เล็กๆ น้อยๆ จากจักรวาลตอบแทนให้คนที่ meditate เสมอนะคะ แล้วจะเกิดเป็นความเปลี่ยนแปลง miracle ก็จะนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงไปในโหมดแห่งความสุข miracle เป็นสิ่งที่เราอธิษฐานเอาไว้ เป็นสิ่งที่ฟ้าประทาน โชคลาภลาภลอย การงานที่ดีขึ้นนะคะ ชื่อเสียงที่คนรู้จักมากขึ้นหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย จะมาในรูปแบบของความสุขที่มนุษย์แต่ละคนพึงพอใจนะคะ ก็สัมผัสได้อย่างชัดเจนว่าคนที่มาชมกองเนี่ยหนึ่งนะ เป็นพ่อหมอแม่หมอนะคะ หรือคนที่กำลังจะเปลี่ยนผ่านทางด้านจิตวิญญาณนะเช่นก่อนหน้านี้เป็นคนที่แบบว่าโอ้โหวุ่นวายมาก มีความทุกข์ชอบวิ่งตามความรู้สึกของคนอื่น ไม่เคยมีความสุขเลยเพราะแคร์คนอื่นมากขึ้น หลังจากที่เจอเหตุการณ์อะไรที่มันเป็นทุกข์มา ก็เริ่มนะคะ หาจุดนะคะ จุดที่แบบว่าจุดที่แบบจะทำให้ตัวเองสงบ และจะทำให้แบบเปลี่ยนที่ตัวเองอ่ะก็อาจจะมาชมกองนี้ได้เหมือนกันนะคะ แล้วถ้าคุณรู้สึกว่า คุณเหมือนมีทรายเหมือนได้รับ sense เหมือนได้รับข้อความ guideline อะไร หรือเห็นตัวเลขกลุ่มตองบ่อยๆนะคะ 111 222 333 อะไรแบบเนี้ย อันนี้เป็นสิ่งที่จักรวาลส่งมาสนับสนุนคุณทั้งนั้นเลยฉะนั้นกองเนี้ยก็เป็นเรื่องราวของจักรวาลที่อยากจะสื่อสารกับคุณนะคะโดยตรงโดยผ่านจิตใจที่สงบเยือกเย็น แล้วก็ผ่านความเชื่อมั่นศรัทธาในพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากจักรวาลนะคะ และหลังจากนั้นคุณจะอาจจะได้บททดสอบของการทำให้ผ่านก่อนซิว่าสงบจริงๆเป็นยังไง อยู่ได้ด้วยตัวเอง สันโดษเป็นยังไง แล้วถึงจะได้ miracle ตามมานะคะ มันจะมีโหมดเงียบโหมดนิ่งไปพักใหญ่ๆ แล้วหลังจากนั้น miracle ดีๆ ที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณที่แบบคุณพอใจ คุณมีความสุขขึ้นนะคะ แล้วก็ได้อะไรดีๆ หลายอย่างเลยนะ อาจจะมาในโหมดของอย่างที่บอกนะคะ Good News ข่าวดีนะคะ หรือว่าเป็นโชคลาภลาภลอยนะคะ หรือชื่อเสียง หรือคนรู้จักมากขึ้น การงานที่ปังมากขึ้นก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ โอเคสำหรับเพื่อนๆชาวกองที่ 3 หมอบิว รับหรือเปล่าเอ่ยอยากจะถามเนาะอยากจะถามนิดนึงนะคะ รับหรือเปล่าเอ่ยพลังงานสนับสนุนจากจักรวาลเหล่านี้ถ้ารับพิมพ์ว่ารับพลังงานจากจักรวาลกอง 3 นะคะ เป่าประกาศออกไปค่ะว่าคุณนั้นกำลังรอคอยอยู่นะคะ แล้วคุณเนี่ยไม่เคยดูถูกดูแคลนจักรวาลเลยนะคะ พิมพ์ลงมาเลยค่ะว่ารับพลังงานสนับสนุนจากกองที่ 3 นะคะ โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ